สวัสดีครับ วันนี้มาเสนอเมนู อาหารที่แพงที่สุดนะครับผม หมูคือหมูครับ โลละ250 บาท ครับ เราจะมาแกงป่านะครับผม มีหมูมีพริกแกง พริกสีฟ้าซอยใบมะกรูด มะเขือ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยกะเพรากับโหระพาครับ ใส่กะเพราเยอะกว่าโหระพานิดนึงครับพอมันเป็นกลิ่นครับผม แล้วเรามาเริ่มการทำเลยนะครับ แกงป่าครับ เดือดแล้วนะครับแห้งแล้วนะครับเอาน้ำมันใส่ครับ ใส่นิดนึงพอ พริกแกงครับ ตามสูตรนะครับ น้ำปลาตามเคยครับ พริกแกง สุโขทัยนะครับผม ฉุนมากครับ ใส่หมูลงไปครับผม อาหารที่แพงที่สุด แกงป่าครับผม รอมันเดือดนะครับผม แล้วก็จะปรุงแล้วใส่มะเขือลงไปครับ เดือดแล้วนะครับผม ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ชูรสนิดนึง แล้วก็ รสดีนิดนึงครับผม แล้วก็มะเขือตามลงไป พริก ชี้ฟ้าซอย รอให้มันเดือดครับผม มะเขือเริ่มสุกแล้วนะครับผม ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ แกงป่าสูตรสุโขทัยนะครับผม นี่ครับสีสันเริ่มมาครับ สุกได้ที่แล้วครับขั้นตอนสุดท้าย นี่เลยครับขาดไม่ได้ครับ นี่ครับ แกงป่านะครับผม เป็นไงบ้างครับสีสัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยนะครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้แจ้งเตือนใน มีคลิปต่อไปก็ได้แจ้งเตือนครับ แกงป่าสูตรสุโขทัยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ